รุ่นพี่และก็รุ่นน้องเดอะสตาร์ของเรามาด้วย
รุ่นพี่และรุ่นน้องเดอะสตาร์นะคะ มาร่วมขับร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะ ขอเชิญพี่ดิวอรุณพงษ์แล้วก็น้องมาตังระดับดาวค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ ก็สำหรับเพลงนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆคนอยากจะทราบแล้วว่าชื่อเพลงอะไร
อืม
จริงๆเวอร์ชั่นที่หลายๆคนน่าจะได้ฟังกันไปคือเวอร์ชันของน้องพินต้าสำหรับเพลงนี้แต่ว่าเวอร์ชันนี้คือเป็นเวอร์ชันที่ร้องรวมโดยศิลปินทั้ง
ใช่ครับ
สี่สิบแปด คนนะคะ ชื่อเพลงว่าจากลูกของแผ่นดินค่ะ
มองรูปพระเจ้าอยู่หัว ผู้เปรียบดัง พ่อของชาวประชา ยังคิดถึงวันนั้นที่พ่อเดินนำพวกเราเรื่อยมา คือช่วงเวลาที่แสนโชคดี มองรูปใบเดิมใจหาย ตื่นขึ้นมา ไม่มีพอวันนี้
เมื่อมองฟ้า ไม่รู้ชะตาที่มี ชีวิตลูกของแผ่นดิน ต้องไร้พ่อนำทาง
ในใจอ่อนล้าเหมือนน้ำตาไม่ยอมหยุดไหล แล้วนับจากนี้จะไป ทางไหน
มองดูรูปนั้นเรามีรักของท่านในหัวใจเรารู้พ่อไม่เคยทิ้งเรา
ยังมีรอยเท้าให้ก้าวตามต่อ มีคำสอนของพ่อนำทางต่อไป เหมือนยังมีแสงทอง แสงเรืองรองยังส่องทางให้ใจ จับมือกันจะจับมือไว้เป็นหนึ่งเพื่อพ่อเรา
สิ่งที่ทำไว้ จะสานทำต่อ สิ่งที่พ่อตั้งใจ จะไม่หายไป
จากลูกๆของแผ่นดิน อยากให้ท่านได้ยินบนฟ้าไกล
จะดูแลแผ่นดินนี้ที่พ่อห่วงใยให้ได้งามยั่งยืน
ยังมีรอยเท้าให้ก้าวตามต่อ มีคำสอนของพ่อนำทางต่อไป
เหมือนยังมีแสงทองแสงเรืองรองยังส่องทางให้ใจ จับมือกันจะจับมือไว้เป็นหนึ่งเพื่อพ่อเรา สิ่งที่ทำไว้ จะสานทำต่อ สิ่งที่พ่อตั้งใจจะไม่หายไป จากลูกๆของแผ่นดิน อยากให้ท่านได้ยินบนฟ้าไกล จะดูแลแผ่นดินนี้ที่พ่อห่วงใย ให้ดีงาม ยังมีรอยเท้าให้ก้าวตามต่อ มีคำสอนของพ่อนำทางต่อไป เหมือนยังมีแสงทองแสงเรืองรองยังส่องทางให้ใจ จับมือกันจะจับมือไว้เป็นหนึ่งเพื่อพ่อเราสิ่งที่ทำไว้ จะสานทำต่อ สิ่งที่พ่อตั้งใจจะไม่หายไป จากลูกๆของแผ่นดิน อยากให้ท่านได้ยินบนฟ้าไกล ไม่ลืมว่าเราเคยโชคดีแค่ไหน ไม่ลืมว่าพ่อรักเรามากแค่ไหน ขอทดแทนรักแสนยิ่งใหญ่มากล้นบุญคุณทวี แผ่นดินนี้ต้องดีงามต่อไป
ขอบคุณมากค่
ขอบคุณค่
ขอบคุณค
ะ
ะ
รับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้โหขอบคุณมากค่ะโดม
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าพูดคุยกันหน่อยนะคะ วันนี้ค่ะเราก็ได้รับเกียรติจากศิลปินนะคะ จาก Exact ทั้ง ห้า ท่านที่จะมาร่วมกันขับขานบทเพลงเทิดพระเกียรตินะคะ
ครับ
พ่อหลวงของปวงชนชาวไทย อย่างเพลงแรกศิลปินทั้ง สาม ท่านก็ได้ร้องไปนะคะ ก็เป็นเพลงที่เราคุ้นหูกันอย่างดีนะคะ นั่นคือในหลวงของแผ่นดินนั่นเอง
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เป็นเพลงใหม่ที่เพิ่งแต่งขึ้นมาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะอยากจะขอตัวแทนเล่าถึงเพลงนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนิดนึงค่ะ
จริงๆเพลงนี้แต่งขึ้นมาก็ หลังจากที่เราได้ร่วมกันถ่ายรายการรายการหนึ่งอะค่ะแล้วก็เป็นเพลงภาคต่อของเพลงในหลวงของแผ่นดิน
ค่ะ
ครับ
ก็ เป็นเพลงที่เชื่อว่าหลังจากที่ได้ฟังกันแล้วน่าจะเข้าใจความหมายที่อยากจะร้องให้พระองค์ท่านรวมไปถึงพวกเราจะสานต่อต่อไปในการทำความดีหรือว่าทำหน้าที่ของตัวเองต่อไปให้ดีที่สุดค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือเกิดเพลงนี้ขึ้นมาเพราะว่าทางพี่บอยนะคะแล้วก็ทางพี่เทียงแล้วก็พี่แน่นนะคะที่แต่งเพลงในหลวงของแผ่นดินก็คือแต่งเพลงนี้เหมือนกับช่วงเวลาที่ผ่านมาเลยใช่ค่ะ
ค่ะ เป็นทีมงานเดิมนะคะ
ครับ พูดถึงทำความดีแล้วครับ
ค่ะ
ถามพี่ดิวบ้างดีกว่าว่ามีปณิธานในการทำความดีอะไรที่จะสานต่อพระราชปณิธานของพระองค์ท่านบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วผมว่าจากเพลงเมื่อกี้นี้นะครับเพลงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยผมคิดว่าทุกคนมีหน้าที่ของตัวเองแล้วก็พ่อบอกเราเสมอว่าให้เราจริงใจและจริงจังต่อหน้าที่ของตัวเองเราทำอะไรเราเป็นนักร้องเราเป็น ครูเราเป็นอะไรก็ตามแต่ในหน้าที่ของตัวเองเราควรจะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดและพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่มีคุณภาพในสายงานนั้นๆมากที่สุดนี่คือเป็นปณิธานที่ผมคนหนึ่งแหละที่จะตั้งใจ พัฒนาตัวเองในทางของตัวเองต่อไปครับ
ค่ะ
ครับผมนั่นก็คือปณิธานของพี่ดิวนะฮะส่วน่
น้องเดียวอยากจะถาม ใช
พี่แก้มครับเพลงในหลวงของแผ่นดินครับพี่เอ่อพี่แก้มมีโอกาสร้องเพลงนี้หลายครั้งแล้ว ความรู้สึกครั้งก่อนๆกับครั้งนี้แตกต่างกันยังไงบ้างครับ
แก้มว่าทุกครั้งคือเราร้องด้วยความรู้สึกถึงพระองค์ท่านทุกๆครั้งเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจจะ ยิ่งเต็มเปี่ยมมากขึ้นเพราะว่า แก้มเชื่อว่าทุกคนรู้สึกเหมือนกันนะคะ การร้องเพลงนี้แต่ละครั้งค่อนข้างจะ บอกบอกความรู้สึกตัวเองก็คือมัน มันมันตื้นมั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 นมีความทั้งภูมิใจทุกครั้งที่ได้ร้องแล้วก็ความที่คิดถึงพระองค์ท่านเพราะฉะนั้นเราก็ร้องออกมาจากใจแก้มเชื่อว่าไม่ใช่เฉพาะแก้มทุกๆคนเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นอกจากผู้ร้องแล้วผู้ฟังก็รู้สึกตามเช่นกันนะคะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทั้งห้าท่าน แต่ว่าน้องมาตังกับน้องดิวก็ยังอยู่กับเรานะคะ เดี๋ยว part ต่อไปนะคะ น้องมาตังก็จะมาพร้อมกับบทเพลงพระราชนิพนธ์แสงเดือนด้วยนะคะ แล้วก็น้องดิวก็จะมาพร้อมกับเพลงแผ่นดินของเรานะคะ ยังไงก็รับชมกันได้นะคะ แต่ว่าตอนนี้ขอให้ทั้งห้าท่านนะคะ พักผ่อนกันก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากๆ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เลยค่
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งห้าท่านด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะ
ยังมีการแสดงอีกหลายชุดนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึง